สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนในเนื้อหา วิทยาศาสตร์พื้นฐานนะคะ ในส่วนของชีววิทยาค่ะ เราจะมาทบทวนเนื้อหา ลองดูตัวอย่างแบบฝึกหัดและตัวอย่างของข้อสอบกันต่อในเรื่องของการรักษาดุลยภาพของร่างกายนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะต่อในเรื่องของการรักษาดุลยภาพของกรดเบสของเลือด แล้วก็กลไกการรักษาสมดุลของอุณหภูมิภายในร่างกายค่ะ ถ้าพิจารณาที่เหตุผลนะว่าทำไมร่างกายเนี่ยถึงต้องมีการรักษาสมดุลของกรดเบส แล้วก็การรักษาสมดุลของอุณหภูมิในร่างกายเราด้วย จะเห็นว่าปกติแล้วพวกปฏิกิริยาเคมีต่างๆในร่างกายเราอะค่ะ จะถูกควบคุมโดยเอนไซม์หลายชนิด เอนไซม์ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานได้ดีในสภาวะที่เป็นกลาง และก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ดังนั้นนะคะ ถ้าค่าความเป็นกรดเบสของเลือดเนี่ย ไม่เหมาะสม นะ หรือ ถ้าอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมเนี่ยสูงหรือต่ำเกินไปเนี่ย นะก็ย่อมส่งผลต่อการทำงานของเอนไซม์แน่นอน นะและจะทำให้กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับเซลล์เนี่ยอาจจะมีความผิดปกติไป นะคะ ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมร่างกายจึงต้องมี กลไกในการรักษาสมดุลนะค่า pH ของเลือดคือความเป็นกรดเป็นเบสของเลือดนะแล้วก็รักษาสมดุลอุณหภูมิให้คงที่ เดี๋ยวนักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ก่อนนะ ค่ะ ข้อที่1ค่ะให้ลองดูนะคะว่าถูกหรือผิด ถ้ามีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมากเกินไป จะทำให้เลือดมีค่า pH สูงกว่าปกติ ลองดูสิคะว่าข้อนี้ถูกหรือผิด ถ้ามีปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในเลือดมากเกินนะ ค่า pH สูงกว่าปกตินะคะลองดูค่ะ ถ้าหากว่ามีปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมาก นะเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์นะรวมกับน้ำนะคะก็จะทำปฏิกิริยาแล้วก็ได้เป็นกรดคาร์บอนิก นะแตกตัว แล้วก็มีไฮโดรเจนไอออนนะคะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ต้องผิดนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้ามีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมากเกินไปนะคะ ค่า pH น่าจะต้องต่ำกว่าปกติ นะคะ ค่า pH จะต้องต่ำกว่าปกติ เพราะมีความเป็นกรด นะคะ มีไอออนของกรดอยู่นะคะ ลองดูข้อต่อมาค่ะ ถ้าเมื่อออกกำลังกายมากๆอะค่ะ ถามว่าเลือดจะอยู่ในภาวะ ที่เป็นกรดมากกว่าปกติ ถูกหรือผิด พอเวลาที่เรามีการออกกำลังกายมากๆค่ะ มีการทำกิจกรรมออกกำลังกายเรื่อยๆเนี่ย แน่นอนว่า ต้องมีกระบวนการเมตาบอลิซึมมากขึ้น เพราะว่าร่างกายต้องใช้พลังงาน ถ้ามีกระบวนการเมตาบอลิซึม มีการสลายสารอาหาร นะคะมากขึ้น นำเอาออกซิเจนไปใช้เพื่อสลายสารอาหารมากขึ้น แน่นอนว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดย่อมสูงขึ้น และถ้าคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำเกิดกรดคาร์บอนิกถูกต้องนะคะ ถ้าออกกำลังกายมากๆค่ะ ก็จะมีการเกิดไฮโดรเจนไอออนนะคะ มีการแตกตัว นะ แล้วก็ทำให้เลือดมีค่าความเป็นกรดมากกว่าปกติได้ ลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ร่างกายเราสามารถรักษาสมดุลกรดเบสได้ค่ะ โดยระบบหายใจ แต่ตามโจทย์บอกว่าอะไรคะ ไม่สามารถรักษาสมดุลกรดเบส ได้ด้วยการทำงานของไต ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ข้อนี้ผิด นะคะ เพราะถ้าจะกล่าวกันจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ การทำงานของไตเนี่ยน่าจะเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุลของกรดเบสในเลือดได้ดีที่สุดมีประสิทธิภาพสูงที่สุดด้วย จากที่เราได้เรียนในเรื่องของ โครงสร้างแล้วก็การทำงานนะคะของไต นักเรียนคงจำได้ว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นนะคะที่ท่อหน่วยไตเนี่ยมีทั้ง filtration reabsorption แล้วก็ secretion นะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้อะค่ะ ถ้าเลือดมีความเป็นกรดมากขึ้น ก็คือมีค่า pH ของเลือดต่ำลง สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นะไฮโดรเจนไอออน และแอมโมเนียมไอออน ก็จะ ออกจากเลือดนะแล้วก็เข้าสู่เซลล์ที่ผนังของท่อหน่วยไตอะค่ะ แล้วก็จะหลั่งเข้าสู่ของเหลวในท่อหน่วยไตก่อนจะขับออกไปกับปัสสาวะ เพราะฉะนั้นไอออนนะคะที่จะทำให้เลือดมีความเป็นกรดนะคะก็ถูกขับออกไปค่ะเพื่อเป็นการรักษาสมดุล ในขณะเดียวกัน ก็จะเพิ่มการดูดกลับสารที่มีสมบัติเป็นเบสค่ะเช่น โซเดียมไอออน และไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน กลับเข้าสู่กระแสเลือด กรณีนี้ก็เพื่อลดความเป็นกรดของเลือดได้เห็นไหมคะ แต่ถ้าเลือด มีความเป็นเบสที่เพิ่มขึ้น ถ้าเลือดเป็นเบส กรณีนี้ก็จะ ลดการหลั่ง ไฮโดรเจนไอออน นะคะลดการหลั่งไฮโดรเจนไอออน ออกไปนะคะ แล้วก็มี ส่วนของการหลั่งไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนเนี่ยเข้าสู่ของเหลวในท่อหน่วยไต นะก่อนที่จะขับออกไปกับปัสสาวะ เพราะฉะนั้นการที่ลดการหลั่งไฮโดรเจนไอออน ก็แสดงว่าเป็นการ ไม่ได้หลั่งไอออนที่ทำให้เกิดความเป็นกรดออกไปใช่ไหมคะให้เก็บยังเก็บเอาไว้ค่ะ ในขณะเดียวกันไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนที่เป็นไอออนที่ทำให้มีความเป็นเบสเนี่ยก็มีการขับออกไปก็คือเพื่อที่จะรักษาสมดุลได้เพราะฉะนั้น วิธีการนี้อาจจะใช้เวลานาน นะคะการทำงานของไตเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงแต่อาจจะใช้เวลานานนะคะกว่าที่จะเกิดกระบวนการเสร็จสิ้นได้ นะ ลองดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะถามว่า ศูนย์ควบคุมการหายใจเนี่ยอยู่ที่สมองส่วนใด นะแล้วก็มีตัวเลือกมาให้นะคะ อย่างไฮโปทาลามัสเมื่อสักครู่นะเราเจอแล้วนะคะไฮโปทาลามัสนี่ก็จะเป็นศูนย์ที่คุมเกี่ยวกับในเรื่องของสมดุลน้ำนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนต่อด้วยว่ามันคุมในเรื่องของ สมดุลอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ มาถึง Medulla oblongata ข้อนี้เฉลย Medulla oblongata ค่ะ สมองส่วน Medulla oblongata นะคะจะเป็นศูนย์ที่ควบคุมในเรื่องของการหายใจ นะ ช่วยให้มีการประสานกันระหว่างการทำงานนะของกล้ามเนื้อนะคะยึดกระดูกซี่โครงแล้วก็กระบังลม ทำให้มีการหายใจถี่มากขึ้น นะคะมีการหอบหายใจถี่ๆถามว่าแล้วการหายใจ มีผลในเรื่องของการรักษาสมดุล กรดเบสของเลือดไหม เมื่อหอบหายใจถี่ๆแน่นอนว่าเป็นการขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปมากขึ้น ถ้าขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้มากขึ้น แน่นอนว่าก็ลดไอออนที่ทำให้เกิดความเป็นกรดในเลือดลง นะเพราะฉะนั้นในสภาวะที่บางทีเราออกกำลังกายมากๆนะคะแล้วแบบหอบหายใจเนี่ยอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งว่าการหอบหายใจเนี่ยค่ะปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในเลือดเป็นปัจจัยที่ควบคุมในเรื่องของอัตราการหายใจ นะคะคือร่างกายพยายามที่จะขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้มากขึ้นจากการหายใจด้วยนะคะอีกวิธีหนึ่งที่ครูจะเพิ่มเติมให้ก็คือการใช้ระบบบัฟเฟอร์ระบบบัฟเฟอร์แน่นอนว่าเป็นการรักษาสมดุลกรดเบสด้วยปฏิกิริยาเคมี นะเพราะสารบัฟเฟอร์เนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นสารละลายกรดอ่อน นะคะและเกลือของกรดอ่อน หรือ เบสอ่อนและเกลือของเบสอ่อน นะคะอย่างเช่น ไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออนฟอสเฟตไอออนพวกนี้ค่ะถามว่า สารต่างๆเหล่านี้ไอออนต่างๆเหล่านี้เมื่ออยู่ในเลือดนะคะ ก็จะช่วยในการรักษาสภาพ pH ในเลือด นะคะทำให้ pH ในเลือดเนี่ยค่อนข้างคงที่ และมีการเปลี่ยนแปลงช้า เมื่อมีความเป็นกรดเบสเพิ่มขึ้นดังนั้นนะคะ เวลาที่เราพูดถึงการรักษาสมดุลกรดเบสในเลือดนะคะก็จะมี3วิธีเนี่ยค่ะก็คือ 1 ใช้ระบบบัฟเฟอร์นะใช้ปฏิกิริยาเคมีเข้ามาช่วย เกิดได้เร็วนะคะเกิดได้เร็วแต่ประสิทธิภาพในการรักษาสมดุลเนี่ยอาจจะต่ำ นะคะ วิธีที่2ก็อาจจะใช้ในเรื่องของการหายใจ หอบหายใจ นะขับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะวิธีการนี้ความเร็ว ปานกลาง นะประสิทธิภาพในการควบคุมสมดุลกรดเบสในเลือดก็ปานกลาง การทำงานของไตเนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลานานแต่ก็มีประสิทธิภาพน่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะใน3วิธีนี้ดังนั้นลองดูตัวอย่างโจทย์นะคะหลังการออกกำลังกายอย่างหนัก ถามว่าเลือดในร่างกายจะมีสภาพอย่างไร ถ้าออกกำลังกายอย่างหนัก แน่นอนว่า ต้องมีกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะเกิดขึ้นในระดับเซลล์มากแน่นอน นะคะมีการใช้ออกซิเจนสลายสารอาหารได้พลังงานและสิ่งที่ได้มาด้วยก็คือแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์ นะจากที่ครูสอนไปเนี่ยเมื่อเวลาที่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมกับน้ำในเลือดจะเกิดกรดชนิดไหนนะคะ เกิดกรดคาร์บอนิกแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน เพราะฉะนั้นกรณีนี้เลือดก็จะมีสภาพเป็นกรดนะคะเพราะอะไร มีสภาพเป็นกรดเพราะมีไฮโดรเจนไอออนในเลือดสูง ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 4 หลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็ทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับการรักษาสมดุลกรดเบสในเลือดไปแล้ว แล้วสมดุลอุณหภูมิ ร่างกายจะมีกลไกในการรักษาสมดุลอุณหภูมิอย่างไร ลองดูตัวอย่างโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่า สัตว์ชนิดใดที่ไม่มีกลไกในการรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ มันอุณหภูมิของร่างกายของสัตว์ ชนิดไหนเนี่ยที่จะแปรผันไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม เรารู้ว่าถ้าเป็นกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่น ถ้ากลุ่มของสัตว์เลือดอุ่นนะคะ อย่างกลุ่มที่เป็นพวกสัตว์ปีกนะคะ นกเงี้ยนะ พวกกลุ่มของพวกนก พวกสัตว์ปีก กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะมีกลไก ในการรักษาสมดุลอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยให้คงที่ได้ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของ ปลา นะคะ สัตว์ สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนี้เป็นสัตว์เลือดเย็น นะคะ ก็จะไม่ได้มีกลไกในการรักษาสมดุลอุณหภูมิให้คงที่นะคะ อุณหภูมิก็จะแปรผันไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็จะมีขอบเขตจำกัด เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ1นะ เพราะว่าจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ นกสัตว์ปีกนะ ส่วนม้าลายกับสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นนะคะ ถ้าเราพิจารณาที่อุณหภูมิของร่างกายนะคะ อย่างกนะ อุณหภูมิของร่างกายคือคงที่นะคะ ในขณะที่ขอเนี่ย ไม่คงที่ ดังนั้นกก็น่าจะเป็นกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่นนะคะ ขอก็น่าจะเป็นกลุ่มของสัตว์เลือดเย็น แบบนี้นะคะ แล้วกลุ่มของสัตว์เลือดอุ่นอย่างคน คนก็อยู่ในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็มีกลไกในการที่จะรักษาสมดุลอุณหภูมิในร่างกายได้นะคะ ลองดูนะวิธีการในการรักษาสมดุลอุณหภูมิในร่างกายของคนจะทำยังไงนะคะ เวลาที่อากาศ ร้อนก่อน นักเรียนเคยสังเกตตัวเองไหมคะ พอเวลาที่อุณหภูมินะคะของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสูงขึ้นอากาศร้อนเนี่ย นะแน่นอนว่าอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยย่อมสูงขึ้นด้วย สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้เลยคือ1มีเหงื่อออก ใช่ไหมมีเหงื่อออกนะคะบางทีผิวหน้าเนี่ยแดงเลยร้อนนะคะ อ่ะกลไกเกิดอะไรขึ้น ถ้าอุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ เพราะอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันสูงขึ้น นะจะเกิดอะไรนะคะ อ่ะลองดูค่ะ1นะ จะมีการ กระตุ้นนะคะโดยสมองส่วนไฮโปทาลามัสค่ะ เพื่อทำให้หลอดเลือดที่ผิวหนังเนี่ยขยาย ถ้าหลอดเลือดที่บริเวณผิวหนังมีการขยายตัว มันก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวในการที่จะระบายความร้อนออกสู่สิ่งแวดล้อมได้ดีขึ้น นะคะ อัตราเมตาบอลิซึม ก็ต้องลดลง นะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก ต้องลดอัตราเมตาบอลิซึมลงนะเพื่อที่จะรักษาสมดุลอุณหภูมิให้ได้อยู่ นะคะเส้นขนเอ็นราบแล้วก็เพิ่มการขับเหงื่อ ซึ่ง การที่มีการหลั่งเหงื่อค่ะ นะพอมีการหลั่งเหงื่อออกมาแล้วเวลาที่เหงื่อมีการระเหย นะคะ เหงื่อก็ใช้ความร้อนนะคะจากสิ่งแวดล้อมนะรวมถึงผิวรวมถึงร่างกายเราด้วยไปในการระเหย นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะอุณหภูมิในร่างกายก็จะลดลงแล้วก็คงที่ นะ ถ้าในกรณีที่ สิ่งแวดล้อม มีอุณหภูมิต่ำ เราไปอยู่ในเขตที่แบบ อากาศหนาวเย็นมากๆนะคะถ้าไปอยู่ในเขตที่อากาศมันหนาวเย็นมากๆจะเกิดกลไกอย่างไร เหมือนกันนะคะ เราพิจารณานะในประเด็นเดียวกันนะคะจะเห็นว่ากระบวนการเนี่ยตรงกันข้ามเลย ถ้าอยู่ในเขตที่อากาศหนาวอะค่ะ งั้นหลอดเลือดที่บริเวณผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดการหดตัว ถามว่าทำไมถึงหดตัวก็เพื่อที่จะลดการสูญเสียความร้อนออกสู่สิ่งแวดล้อม นะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก ก็ต้องเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึม มีการสลายสารอาหารได้พลังงานเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะต่อสู้กับความหนาวตรงนั้นนะคะ ที่เกิดอาการขนลุก เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อโครงร่างเนี่ยมีการหดตัว นะคะ เกิดอาการขนลุกเนี่ยก็จะทำให้ได้พลังงานความร้อนบางส่วนด้วยนะ เหงื่อออกน้อย นะคะ เมื่อเกิดกลไกต่างๆเหล่านี้แล้วอะค่ะ ก็จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็ กลับเข้าสู่อุณหภูมิที่คงที่ปกติ ซึ่งอุณหภูมิร่างกายของคนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียส ใช่ไหมคะลองดูตัวอย่างโจทย์ค่ะ โจทย์ถามว่า ขณะที่สิ่งแวดล้อม มีอุณหภูมิสูงขึ้น ข้อใดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราอะค่ะ มันถ้าหากว่าสิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิสูงขึ้น คนเป็นสัตว์เลือดอุ่น นะคะ ก็ต้องมีกลไกในการรักษาสมดุลอุณหภูมิ นะ เกิดอะไรขึ้นคะ อัตราเมตาบอลิซึมต้องเป็นยังไงคะ เราก็ต้องมีการลดอัตราเมตาบอลิซึมลง นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่ามีเมตาบอลิซึมสูงมากๆเนี่ย พลังงานความร้อนยิ่งเกิดขึ้นมากๆนะ อันนี้ ร่างกายก็จะเสียสมดุลมากขึ้นไปอีกไหมคะ หลอดเลือดฝอยบริเวณผิวหนังก็ต้องขยายตัว เพื่ออะไรนะคะ ครูบอกไปแล้ว ก็เพื่อที่จะมีการระบายความร้อนออกสู่สิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นดีขึ้น นะคะ กล้ามเนื้อขนเส้นขนก็น่าจะคลายตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 2นะคะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ ลองดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้ถามว่าเมื่อคนอยู่ในบริเวณที่มีอากาศหนาวมาก นะ ถึงแม้จะใส่เสื้อกันหนาวแล้ว ก็ยังรู้สึกหนาว บางครั้งหนาวจนสั่น นะคะ ข้อใดคือการตอบสนองของร่างกายต่ออากาศหนาว ข้อเมื่อสักครู่นี้อากาศร้อน ตอนนี้อากาศหนาว ก็ต้องมาทบทวนนิดนึงค่ะว่าถ้าอากาศหนาวเป็นยังไงคะ ถ้าอากาศหนาวเนี่ยก็ต้องเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมให้สูงขึ้นนะคะ มีการเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมให้สูงขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายต่อสู้ความหนาว เพราะฉะนั้นเมื่อเมตาบอลิซึมสูงขึ้น ถ้าอย่างนั้นอัตราการหายใจน่าจะลดหรือเพิ่มคะ อัตราการหายใจก็น่าจะเพิ่ม ถูกปะต้องเพิ่มเพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าร่างกายต้องการในส่วนของ ออกซิเจนนะคะ เข้าไปสลายสารอาหารให้มากขึ้นไง เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่1ก็น่าจะไม่ใช่ นะคะ อากาศหนาวต่อมเหงื่อก็ต้องขับเหงื่อ น้อยลง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3นะก็คืออัตราเมตาบอลิซึมของร่างกายเนี่ยต้องเพิ่มขึ้น นะคะ ข้อที่4 หลอดเลือดบริเวณผิวหนังขยายตัวมากขึ้นนี่ไม่ใช่นะคะ หลอดเลือดบริเวณผิวหนังต้องมีการ ทำไมคะหดตัว นะเพราะว่าต้องเซฟให้ได้มากที่สุดนะคะ ต้องลดการสูญเสียพลังงานความร้อนออกไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมากที่สุดนะคะ ส่วนข้อ 5 อันนี้ไม่เกี่ยว พอได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์ในเรื่องของการรักษาสมดุลนะคะ ทั้ง สมดุลกรดเบส แล้วก็สมดุลอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการทบทวนกลไกต่างๆไปแล้วด้วย นะ ทีนี้ นักเรียนก็น่าจะเคยเห็น นะ กรณีของการ เป็นลมแดดนะคะ ลมร้อน หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอาการฮีทสโตรก นะคะ ยิ่งช่วงที่แบบอากาศร้อนนะคะ อุณหภูมิ สูงๆอย่างเงี้ยนะ มักจะเกิดภาวะเนี้ยได้ค่อนข้างบ่อยๆนะคะ หมายความว่ายังไง คือ ปกติแล้วเนี่ย อุณหภูมิของร่างกายของคนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียส นะคะ แล้วก็พยายามที่จะรักษาสมดุลอุณหภูมิเนี่ยให้คงที่อยู่ที่เนี้ยนะคะ ประมาณนี้ 36 กว่าๆนะคะ 37 คือพยายามรักษาไว้นะ แต่ถ้าอากาศในสิ่งแวดล้อมเนี่ย อุณหภูมิมันสูงขึ้นมากๆอะค่ะ บางทีจะมีอาการ ปวดมึนศีรษะ อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยสูงมากกว่า 40 องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิของร่างกายสูงมากกว่า 40 องศาเซลเซียสแน่นอนย่อมส่งผลต่อการทำงานของพวกเอนไซม์ต่างๆแน่นอนไหมคะในระดับเซลล์ด้วย นะรู้สึกว่ากระหายน้ำ นะคะมีเหงื่อออกมาก เหงื่อออกมากจนกระทั่ง ไม่มีเหงื่อ นะคะหัวใจเต้น แรงนะหัวใจเต้นแรงเร็ว นะคะ รู้สึกกระสับกระส่ายและในที่สุดเป็นลมหมดสติอะค่ะ วิธีการเขาให้ทำยังไงนะคะ วิธีการเขาก็บอกว่าก็ต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่ร้อนจัด ดีที่สุดก็เข้าที่ร่มซะ นะคะ ในช่วงนั้นน่ะนี่อากาศมันร้อนและอุณหภูมิในร่างกายสูงมากๆอะค่ะ ก็ให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ นะคะแล้วก็การใช้พวกสารเสพติดต่างๆให้หลีกเลี่ยง นะคะ ไม่ต้องรอให้แบบรู้สึกกระหายน้ำมากจนไม่ไหวอะค่ะเขาบอกว่าถ้าอากาศมันร้อนมากๆอุณหภูมิในสิ่งแวดล้อมสูงมากๆค่ะให้ดื่มน้ำเรื่อยๆ นะคะดื่มน้ำเรื่อยๆแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเจอในส่วนของตัวอย่างของข้อสอบนะคะที่ถามเกี่ยวกับภาวะนี้นะนักเรียนก็จะได้เข้าใจถึงอาการนะคะแล้วก็วิธีการ ป้องกันวิธีการดูแลร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้สามารถควบคุมสมดุลในร่างกายได้อย่างเหมาะสมโอเคค่ะวันนี้นะก็จบแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาสมดุลทั้งสมดุลกรดเบสแล้วก็สมดุลอุณหภูมิในร่างกายค่ะให้นักเรียนทบทวนเนื้อหานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนได้ค่ะวันนี้เท่านี้สวัสดีค่ะ